ธุรกิจครอบครัวเดินทางมาถึงระยะเวลาหนึ่งมันมักจะมีบางอย่างที่เราซุกไว้ใต้พรมการไม่พูดคุยกันมันทำให้ต่างคนต่างตีความในมุมมองของตนเองเมื่อยิ่งไม่ได้คุยมันยิ่งคลุมเครือครับและเมื่อเรื่องที่เราไม่ได้คุยกันมันเกิดปะทุขึ้นมาไม่ว่าเมื่อไหร่เหตุการณ์ไหนปลายทางนั้นก็คือการทะเลาะกันวิธีการหนึ่งที่หลายๆธุรกิจครอบครัวใช้และก็ประสบความสำเร็จนั่นก็คือธรรมนูญครอบครัวธรรมนูญครอบครัวคืออะไรแล้วทำไมมันจึงสำคัญต่อระบบนิเวศและหลายๆครอบครัวเขากล่าวไว้ว่าธรรมนูญครอบครัวมันสำคัญต่อความเป็นอยู่ ของธุรกิจครอบครัวไปเลยด้วยซ้ำธรรมนูญครอบครัวความหมายของมันจริงๆแล้วคือ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกับกงสีครับ ทุกคนครับเวลาธุรกิจครอบครัวเดินทางมาถึงระยะเวลาหนึ่งมันมักจะมีบางอย่างที่เราซุกไว้ใต้พรม ไม่ได้นำมาพูดคุยกันทำความเข้าใจ revise กันใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นทรัพย์กงสีเรื่องของการบริหารความเป็นมืออาชีพเรื่องของอนาคตเรื่องของการดูแลระหว่างกันหรือที่หลายๆคนชอบเรียกว่าสวัสดิการเรื่องของกฎระเบียบต่างๆการเข้าทำงานการรับคนเข้านำคนออกการเกษียณต่างๆการสืบทอดกิจการการรับช่วงต่อหรือแม้กระทั่งเรื่องของเขยสะใภ้ที่เป็นเรื่องท็อปฮิตของหลายๆธุรกิจครอบครัวการไม่พูดคุยกันมันทำให้ต่างคนต่างตีความในมุมมองของตนเองพอเป็นมุมมองตัวเองมันก็เข้าข้างตัวเองซะส่วนใหญ่เมื่อยิ่งไม่ได้คุยมันยิ่งคลุมเครือครับและเมื่อเรื่องที่เราไม่ได้คุยกันมันเกิดปะทุขึ้นมาไม่ว่าเมื่อไหร่เหตุการณ์ไหน มันทำให้การพูดคุยกันมันยิ่งยากลำบากเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกร่วมมีอารมณ์ความรู้สึกในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปลายทางที่หลายๆธุรกิจครอบครัวคาดหวังมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นและหลายๆธุรกิจครอบครัวที่เราเคยได้ยินข่าวหรือว่าหลายๆธุรกิจครอบครัวที่เราอาจจะรู้จักปลายทางนั้นก็คือการทะเลาะกันแล้วก็คือการแตกแยกเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอมาพูดคุยถึง วิธีการหนึ่งที่หลายๆธุรกิจครอบครัวใช้และก็ประสบความสำเร็จนั่นก็คือธรรมนูญครอบครัวซึ่งวันนี้เนี่ยผมขอมาทำความเข้าใจว่าธรรมนูญครอบครัวคืออะไรแล้วทำไมมันจึงสำคัญต่อระบบนิเวศของธุรกิจครอบครัวของเราผมขอมาเริ่มต้นที่ความหมายของธรรมนูญครอบครัวก่อนละกันธรรมนูญครอบครัวความหมายของมันจริงๆแล้วคือข้อตกลงร่วมกันของครอบครัวในการบริหารจัดการและวางกฎระเบียบการอยู่ร่วมกันในกงสีซึ่งกงสีนี่คือธุรกิจและครอบครัว เพื่อคงความเป็นเจ้าของและสามารถส่งต่อความมั่งคั่งส่งต่อเวล จากรุ่นสู่รุ่นได้ นะครับนี่คือความหมายของธรรมนูญครอบครัวแต่ถ้าเราแตกย่อยคำพูดต่างๆในความหมายของธรรมนูญครอบครัวที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีคำว่าข้อตกลงร่วมกันของครอบครัวคือ family agreement มันมีเรื่องของการบริหารจัดการมันมีเรื่องของ management เกิดขึ้นมา กฎระเบียบกรอบระเบียบข้อบังคับต่างๆมีคำว่ากงสี มันมีคำว่าธุรกิจและมันมีคำว่าครอบครัว สมาชิกครอบครัวเกิดขึ้นมา ถัดมามันมีความเป็นเจ้าของครับ มันมี co-ownership เพราะมันคือเจ้าของหลายๆคน สมาชิกครอบครัวที่เป็นเจ้าของหลายๆคน หรืออาจจะมีคนนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง และมันมีเรื่องของการส่งต่อ succession มีความมั่งคั่ง wealth จากรุ่นสู่รุ่น คือ multi generation เพราะฉะนั้นจากที่เราเห็นมันมี 9 เรื่องสำคัญเนี่ย ธรรมนูญครอบครัวจริงๆแล้วมันคือเครื่องมือหนึ่ง ในการสร้างกฎบ้านของครอบครัวเราขึ้นมา เพื่อเป็นกรอบของคนหมู่มาก คนหมู่มากนะที่นี้คือคนในครอบครัวของเราเอง เพราะว่ามันคือกฎบ้านที่ทุกคนยอมรับกัน มันคือข้อตกลงร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหาร เป็นเรื่องของทรัพย์สิน เป็นเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องของความมั่งคั่ง การสืบทอดกิจการต่างๆ มันคือกฎบ้านที่สมาชิกครอบครัวร่วมกันสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นกรอบและเป็นทิศทางให้คนในครอบครัวของเราดำเนินไปตามทิศทางที่ทุกคนต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎบ้านมันมีไว้เพื่อป้องกันความขัดแย้ง แต่มันไม่ใช่เป็นตัวแก้ปัญหา เราจะนำปัญหาต่างๆ เราจะนำเรื่องที่เราไม่ได้คุยต่างๆ ยกขึ้นมาคุยกันก่อนเพื่อป้องกันความขัดแย้ง ที่ในอนาคตมันก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในธุรกิจครอบครัวของเรา เพราะว่าสักวันมันก็ต้องเจอ ดังนั้นธรรมนูญครอบครัวจึงเป็นข้อตกลงล่วงหน้า เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจ เพื่อให้ทุกคนได้ยอมรับในข้อตกลงในกฎบ้านของเรา ทุกคนจะสามารถนำเรื่องต่างๆ ที่แต่ละคนเริ่มมีข้อสงสัยข้อกังวลเนี่ยมาพูดคุยกันในจังหวะที่ทุกคนมีสติมองเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม การพูดคุยอย่างมีเหตุมีผลมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ และหาข้อสรุปตรงนั้นได้ เพราะว่าเรื่องต่างๆ มันไม่ได้มีอารมณ์ร่วม มันไม่ได้มีการมองประโยชน์ส่วนตนเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิด ธรรมนูญครอบครัวจึงเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างกฎบ้าน และเพื่อเป็นกรอบของคนหมู่มากตรงนี้เอง คำถามถัดมาครับ ทำไมธรรมนูญครอบครัวจึงสำคัญ และหลายๆครอบครัวเขากล่าวไว้ว่าธรรมนูญครอบครัวมันสำคัญต่อความเป็นอยู่ของธุรกิจครอบครัวไปเลยด้วยซ้ำ ความสำคัญของธรรมนูญครอบครัวมีอยู่ 8 เรื่องหลักๆด้วยกันครับ เรื่องแรกคือเรื่องของส่งเสริมการเติบโตที่มันมั่งคั่งที่มันมีเวลมากขึ้น เมื่อธรรมนูญครอบครัวมันเป็นข้อตกลง เราต้องพูดคุยในเรื่องการเติบโตของธุรกิจครอบครัวว่าจะเติบโตมากน้อยขนาดไหน และเวลที่มันอยู่ในฝั่งครอบครัว มันจะเอาไปลงทุน มันจะถูกจัดเก็บ มันจะถูกจัดสรรกันอย่างไรบ้าง หลายๆธุรกิจครอบครัวที่ผมเจอ พอไม่ได้คุยในเรื่องอนาคต ไม่ได้คุยในเรื่องการเติบโต ทิศทางหรือความเป็นไปได้ความน่าสนใจ สิ่งที่ลูกหลานมองว่าธุรกิจครอบครัวเราจะเป็นยังไงต่อ มันก็ไม่ได้ถูกยกขึ้นมานำมาพูดคุยกัน เพราะฉะนั้นการเติบโตและความมั่งคั่งตรงนี้แหละ มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องแรกที่ธรรมนูญครอบครัวควรที่จะพูด แล้วพอพูดคุยกันเสร็จ มันจะนำพาให้ธุรกิจครอบครัวสามารถเดินทางไปในทิศทางที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน ไม่ได้มีความแตกแยกแต่อย่างใด มันคือการหาจุดร่วมตรงกลางนั่นเอง เรื่องที่2ครับ ธรรมนูญครอบครัวจะเป็นตัวสร้างระบบโครงสร้าง หลายๆธุรกิจครอบครัวที่ผมเข้าไปเจอ โครงสร้างในเรื่องของธุรกิจ โครงสร้างของครอบครัว มันยังไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเลย โครงสร้างของธุรกิจพูดได้ว่ามันเป็นเรื่องของหุ้น มันเป็นเรื่องของโครงสร้างออกชาร์ตบทบาทหน้าที่ โครงสร้างมืออาชีพ โครงสร้างกรรมการต่างๆ มันยังไม่ได้ถูกนำมาพูดคุยกัน หรือถ้าโยกไปอีกฝั่งหนึ่งคือโครงสร้างของครอบครัว ใครคือสมาชิกครอบครัว สายหลัก สายรอง แม้กระทั่งบุตรบุญธรรมก็ยังไม่ได้ถูกนำมาพูดคุยกัน เพื่อนิยามว่าสมาชิกครอบครัวเราคือใคร ความชัดเจนโปร่งใสต่างๆ อันนี้ย้ายมาประเด็นที่3 ความชัดเจนโปร่งใสต่างๆ มันจะเกิดขึ้น ความชัดเจนในเรื่องของโครงสร้าง ความชัดเจนในเรื่องของอนาคต ความมั่งคั่งต่างๆ หรือว่าเรื่องต่างๆถัดๆไปเนี่ย มันจะถูกสื่อสาร มันจะถูกพูดคุยและสื่อสารกันให้ชัดเจนมากขึ้น ประเด็นที่ 4 คือในเรื่องของการจัดสรรผลประโยชน์ที่เหมาะสม ความสำคัญตรงนี้แหละ มันเป็นความสำคัญที่หลายๆธุรกิจครอบครัวมักเกิดความแตกแยก หลายๆครั้งที่เราจะได้ยินว่าคนนี้ได้เยอะ คนนี้ได้น้อย คนนี้ได้มากกว่า มันดูไม่แฟร์ คำว่าไม่แฟร์นี่แหละ มันคือการจัดสรรผลประโยชน์ ดังนั้นธรรมนูญครอบครัวจะเป็นเครื่องมือในการจัดสรรผลประโยชน์ที่เหมาะสม ผมไม่ได้บอกว่าจะเป็นการจัดสรรผลประโยชน์ให้มันเท่ากัน หรือให้มันเท่าเทียมแต่อย่างใด ความเหมาะสมของแต่ละครอบครัวย่อมมีความแตกต่างกัน บางบ้านก็บอกว่าสมาชิกครอบครัวที่ทำงานในธุรกิจครอบครัวก็ได้เยอะกว่า เพื่อเป็น incentive ให้คนทำงานมากขึ้น บางบ้านก็บอกว่าอาจจะมีความเท่ากันมากกว่า คนที่ทำงานคนที่ไม่ทำงานก็อาจจะได้ในสัดส่วนที่เท่ากันหรือเกือบๆเท่ากัน อันนี้แล้วแต่ครอบครัว มันคือการจัดสรรผลประโยชน์ที่ตกลงกันและหาข้อตกลงตรงกลางกันให้ได้ ความสำคัญถัดมาครับ เรื่องที่ 5 คือการป้องกันแต่มันไม่ใช่การแก้ไข ธรรมนูญครอบครัวอย่างที่ผมได้กล่าวไป มันคือเครื่องมือในการสร้างเกราะป้องกัน มันคือการพูดคุยกันเมื่อเรื่องต่างๆมันยังไม่เกิดขึ้น มันจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อเราพูดคุยกันเพื่อสร้าง เกราะป้องกันขึ้นมา ความสำคัญถัดมาครับ ธรรมนูญครอบครัวนั้นเป็นเครื่องมือในการสร้างความปรองดอง ความปรองดองนะที่นี้ ในสมัยก่อนเราอาจจะพูดคุยว่ามันคือการรักกัน แต่ธรรมนูญครอบครัวคือมันคือเครื่องมือการสร้างการได้รับโอกาส ได้รับบทบาทหน้าที่ รับผิดชอบต่างๆ ทั้งในฝั่งธุรกิจ ทั้งในฝั่งครอบครัว ได้รับเวล ได้รับความมั่งคั่ง ได้รับการดูแลที่มันเหมาะสม ได้รับความเป็นเจ้าของ เรื่องต่างๆเนี่ยมันประสานรวมกันเป็นความปรองดอง เพราะฉะนั้นธรรมนูญครอบครัวจะเป็นเครื่องมือในการสร้างความปรองดองการได้รับตรงนี้ขึ้นมา เรื่องถัดไปความสำคัญของธรรมนูญครอบครัวคือมันเป็นเครื่องมือในการสร้างการส่งต่อ การสืบทอดกิจการ การเปลี่ยนผ่าน ให้มันเป็นกระบวนการ ให้มันเป็น process มากขึ้น หลายๆครั้งในธุรกิจครอบครัวของเรา เรามองการสืบทอดกิจการเป็นปรากฏการณ์ เมื่อผู้ใหญ่โรยราไป มันก็จะมีเด็กบางคนในครอบครัวเรานี่แหละ ขึ้นมารับช่วงต่อ ผู้ใหญ่หลายๆคนมักคาดหวังว่าเรื่องหุ้น เรื่องความเป็นเจ้าของ ลูกๆ พอเขาไม่อยู่แล้ว เขาก็จะพูดคุยกันได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการบริหาร พอเขาไม่อยู่แล้ว ลูกๆแต่ละคนก็สามารถ step up ขึ้นมา คนหนึงเป็น MD คนหนึงเป็น CEO เป็น CFO พูดคุยกันได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การส่งต่อเปลี่ยนผ่านตรงนี้แหละ มันมักเป็นบ่อเกิดของปัญหาหลายๆอย่าง หรือแม้กระทั่งในบางทีสมาชิกครอบครัวหลายๆคนมีความสามารถ แต่มีตำแหน่งเดียวที่เป็นระดับ CEO ที่เป็นระดับหัวสุดของธุรกิจครอบครัวเรา ณ จุดที่ทุกๆคนมีความสามารถ แต่มีแค่หนึ่งตำแหน่ง สมาชิกครอบครัวหลายๆคนก็ไม่ได้อยากที่จะเหยียบเท้าเอาสมาชิกครอบครัวแต่ละคนเป็นบันไดขึ้นสู่ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นกระบวนการส่งต่อการเปลี่ยนผ่านมันจะไปเชื่อมโยงกับการเติบโตอนาคตของธุรกิจครอบครัว เพราะฉะนั้นธรรมนูญครอบครัวจะเป็นเครื่องมือในการสร้างกระบวนการขึ้น กระบวนการส่งมอบ กระบวนการได้รับตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งสื่อสารในมุมที่ว่าใครมีโอกาสที่จะเป็นระดับสูง ตำแหน่งไหนที่ห้ามเป็นของสมาชิกครอบครัว หรือแม้กระทั่งพูดคุยกันในมุมของการทำ landing process ของผู้ใหญ่ เขาจะเกษียณอายุยังไง เขาจะไปอยู่จุดไหนของธุรกิจครอบครัวเมื่อเขาไม่อยู่แล้ว เป็นผู้ถือหุ้น เป็นกรรมการ เป็นที่ปรึกษา หรือว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัว แต่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในฝั่งของครอบครัวแทน อันนี้จะเป็นการพูดคุยกันหาข้อตกลง กระบวนการต่างๆ ในการสืบทอดในการส่งต่อธุรกิจครอบครัว สุดท้ายครับ ความสำคัญของธรรมนูญครอบครัวคือการสร้างความถูกต้อง ธุรกิจครอบครัวถ้าต้องการที่จะเติบโต ถ้าต้องการที่จะไปต่อมากขึ้น มียอด มีรายได้ มีกำไร เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเนี่ย มันต้องมีความเป็นมืออาชีพ ต้องลดอารมณ์ความรู้สึกของสมาชิกครอบครัวลงมา และเพิ่มความเป็นมืออาชีพเข้าไป เพราะฉะนั้นธรรมนูญครอบครัวจะเป็นเครื่องมือหาข้อตกลงความเป็นมืออาชีพภายในครอบครัวครับ และรวมไปถึงการจ้างงาน การขึ้นตำแหน่ง ผลประโยชน์ต่างๆ สวัสดิการของฝั่งธุรกิจ มันจะต้องถูกพูดคุยกันในมิติของธุรกิจครอบครัวที่เป็นมืออาชีพมากขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดนี่แหละ มันคือความสำคัญของธรรมนูญครอบครัวทั้งสิ้น และหลายๆธุรกิจครอบครัวที่ทางผมไปให้คำปรึกษาจัดทำธรรมนูญครอบครัว ทางผมก็ให้ความสำคัญตรงนี้แหละ เป็นกรอบในการพูดคุยกันและหาข้อตกลงตรงนี้กันได้ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ธรรมนูญครอบครัวคือเครื่องมือที่หาข้อตกลงภายในสมาชิกครอบครัว หาข้อตกลงในการบริหารความมั่งคั่งต่างๆ การสืบทอดกิจการ แล้วก็สุดท้ายมันคือเครื่องมือที่ป้องกัน ไม่ใช่เครื่องมือที่แก้ไข หวังว่าเนื้อหาที่ผมได้นำเสนอตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ที่ทำให้ทุกๆคนสามารถนำไปต่อยอดในธุรกิจครอบครัวของตัวเองได้นะครับสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ